นี้เรามาฟังพุทธคุณของสีขนหางช้างของแต่ละสีกันค่ะหางช้างสีดำปัดรังควานปักเป่าสิ่งไม่ดี ปัดคุณไสยช่วยให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ หางช้างสีน้ำตาลหรือว่าสีโค้กช่วยเรื่องเสน่ห์เมตตาค้าขายร่ำรวยมหาอำนาจโชคลาภการงานการเงินเพิ่มพูนและเสริมดวงชะตา และหางช้างสีขาวหรือหางเผือก จะเน้นไปในเรื่องของความปังและเฮงและความเจริญรุ่งเรืองและชีวิตที่ราบรื่น และรวยแบบทวีคูณขึ้นไปเพราะว่าหางช้างเผือกสีขาวเป็นสีที่หายากที่สุดค่ะแต่ถ้าหากมี3สีมาอยู่รวมกันตามความเชื่อแล้วนั้น ก็คือรวมทุกอย่างทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีก ลูกค้าเลยนำมาให้ซอทำการเลี่ยมแบบจับขอบเรียบๆ simple คลาสสิกหรูดูดีตลอดกาลในสไตล์แบบเรียบเกลี้ยงเงา เปิดนะคะ ใต้ท้องข้างล่างให้เราได้สัมผัสของหางช้างนะคะ รับพุทธคุณแบบเต็มๆค่ะ ซึ่งความเชื่อนี้นะคะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว เพราะว่าหางช้างนั้นคอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากร่างกายและหางช้างเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เราก็จะเอามาตัดของเขาได้เลยนะ เขาต้องอนุญาตก่อนด้วย หากใครใส่แหวนหางช้างแบบเปรยๆอยู่อยากเพิ่มเสน่ห์เพิ่มคุณค่าให้มากขึ้นลองมาสั่งเลี่ยมทองดูค่ะซึ่งงานเลี่ยมของทางร้านใช้ทอง 90% เต็มสีทองเข้มสุกตัดกับหางช้าง ทั้งสีขาวสีโคกและสีดำสวยจึ้งรับความปังแน่นอนค่ะ